สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหลักร้อยนะครับเลขดับหลักร้อยสูตรที่1นะครับผม หลักร้อยสูตรที่1เราใช้สูตรนะครับสูตรก็จะเป็น10ครั้งที่4บวก1คงที่นะครับผม10ครั้งที่4บวก1คงที่นะครับเราใช้หลัก10นะครับผมก็ใช้ นะครับตั้งต้นก็จะเป็น1กรกฎาคม63นะครับผมก็จะเป็น094นะครับผม094นะครับ9บวก1คงที่นะครับเนี่ยหลัก10นะครับผม หลัก10บวก1คงที่ก็จะเป็น9บวก1เป็น10ได้0เป็นนะครับเป็นเลขดับนะครับผมก็ หลักร้อยออก286นะครับผม ออก286นะครับผม286หลักร้อยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข0นะครับในส่วนของ16กรกฎาคมนะครับผม1สิงหานะครับผม9บวก1นะครับผม9บวก1เป็น10ให้0เป็นเลขดับนะครับผม391หลักร้อยเป็นเลข3นะครับผมก็เลขดับเป็นเลข0นะครับ16สิงหานะครับผม16สิงหานะครับ0บวก1ก็ให้เป็นให้เลข1เป็นเลขดับนะครับผมก็ออก811นะครับ811ก็จะเป็นเลขหลักร้อยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข1นะครับผม1กันยานะครับผม3บวก1เป็น4นะครับผม3บวก1เป็น4ก็ออก997นะครับผม99997นะครับ999997นะครับ1กันยานะครับหลักร้อยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข4ครับผม16กันยาครับผม16กันยา4บวก1นะครับ4บวก1คงที่ก็จะเป็น5ให้5เป็นเลขดับนะครับออก083นะครับหลักร้อยเป็นเลข0เลขดับเป็นเลข5ครับผม ดับนะครับผม1ตุลา63นะครับผมก็2บวก1เป็น3ให้3เป็นเลขดับนะครับผมออก893นะครับหลักร้อยเป็นเลข8นะครับผมเลขดับเป็นเลข3ครับ1ตุลานะครับผมมาดู16ตุลาครับผม1บวก1นะครับเป็น2ให้2เป็นเลขดับนะครับผมออกนะครับ051นะครับผม051หลักร้อยเป็นเลข0เลขดับเป็นเลข2ครับ1พฤศจินะครับผม1พฤศจินะครับ4บวก1เป็น5นะครับให้5เป็นเลขดับนะครับออก404นะครับผม404หลักร้อยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข5ครับ1พฤศจินะครับ1ก็เป็น16พฤศจินะครับผม16พฤศจิ6บวก1เป็น7นะครับผม6บวก1เป็น7ก็ให้7เป็นเลขดับออก661นะครับผมหลักร้อยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข7นะครับผม1ธันวานะครับผม1ธันวา1ธันวานะครับ5บวก1เป็น6นะครับผมให้6เป็นเลขดับนะครับ ก็ได้6เป็นเลขดับก็ ออก994นะครับผม100994ก็หลักร้อยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข6นะครับ มาดู16ธันวา63นะครับเลขดับหลักร้อยนะครับเลขดับหลักร้อยสูตรที่1นะครับก็3บวก1เป็น4นะครับผม3บวก1เป็น4ให้4เป็นเลขดับนะครับ ก็ เลขดับหลักร้อยนะครับ สูตรที่ 1 16 ธันวา63นะครับผมก็ได้เลข 4 เป็นเลขดับนะครับผมสูตรที่ 1 หลักร้อยนะครับ สำหรับ สูตรนี้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับ ผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับ สูตรดับร้อยครั้งที่1นะครับดับร้อยครั้งที่1นะครับ ก็เป็นเลข 4 นะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ